รถได้ทำประกันแบบส่วนบุคคลไว้ แต่นำไปรับจ้างเกิดเหตุชนและเป็นฝ่ายผิด ประกันไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท เช่น รถของเราได้ทำประกันชั้นหนึ่งแบบส่วนบุคคลไว้ แต่เรานำไปรับจ้างหรือนำไปขับแกร็บ เกิดเหตุชนและเราเป็นฝ่ายผิด ก่อนที่จะซ่อมรถให้กับคู่กรณี เราต้องจ่ายส่วนแรกก่อน 2,000 บาท ส่วนรถของเราไม่ซ่อมให้นะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท ทำประกันต้องให้มืออาชีพดูแลด้วยรักและความห่วงใยจากครูพี่เครือ ที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ รถได้ทำประกันแบบส่วนบุคคลไว้ แต่นำไปรับจ้างเกิดเหตุชนและเป็นฝ่ายผิด ประกันไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท เช่น รถของเราได้ทำประกันชั้นหนึ่งแบบส่วนบุคคลไว้ แต่เรานำไปรับจ้างหรือนำไปขับแกร็บ เกิดเหตุชนและเราเป็นฝ่ายผิด ก่อนที่จะซ่อมรถให้กับคู่กรณี เราต้องจ่ายส่วนแรกก่อน 2,000 บาท ส่วนรถของเราไม่ซ่อมให้นะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท ทำประกันต้องให้มืออาชีพดูแลด้วยรักและความห่วงใยจากครูพี่เครือ ที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ รถได้ทำประกันแบบส่วนบุคคลไว้ แต่นำไปรับจ้างเกิดเหตุชนและเป็นฝ่ายผิด ประกันไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท เช่น รถของเราได้ทำประกันชั้นหนึ่งแบบส่วนบุคคลไว้ แต่เรานำไปรับจ้างหรือนำไปขับแกร็บ เกิดเหตุชนและเราเป็นฝ่ายผิด ก่อนที่จะซ่อมรถให้กับคู่กรณี เราต้องจ่ายส่วนแรกก่อน 2,000 บาท ส่วนรถของเราไม่ซ่อมให้นะคะ เพราะใช้รถผิดประเภท ทำประกันต้องให้มืออาชีพดูแลด้วยรักและความห่วงใยจากครูพี่เครือ ที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ